40 ปีแห่งการสร้างพระให้เป็นพระแท้ 40 ปีแห่งการสร้างคนให้เป็นคนดี 40 ปีแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก 40 ปีของวัดพระธรรมกาย ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมฉลองครบรอบ 40 ปีของวัดพระธรรมกายในวันมาฆบูชา วันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 6 นาฬิกา พิธีตักบาตรพระกว่า 5,000 รูป ณ ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ เวลา 9 นาฬิกา ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ณ สภาธรรมกายสากล เวลา 13:30 น.พิธีมอบโล่การสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า และพิธีมอบโล่วัชระเกียรติยศสำหรับผู้ที่สอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก หรือเวิลด์เปกนานาชาติ ภาคเย็นเวลา 17:30 น.ร่วมเวียนเทียนและจุดโคมมาฆประทีปนับแสนดวง ร่วมกับพุทธบุตรในโครงการบวชพระ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างไสว
สามารถร่วมบุญและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 831 1000